คือรสชาติมันได้แล้วครับ 80% รสชาติก็ได้แล้วครับหวานแล้วครับ
ในเรื่อง ใช่ ลักษณะของลูกมีแต่ไซส์โบ้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับจะเป็นเบอร์ถ้าคัดก็คัดหนึ่งเยอะครับส่วนมากครับ ก็คือลูกใหญ่แล้วก็ผิวสวยครับ ผิวสวยแน่นอนครับไม่มีลายไม่มีอะไรเลยครับ ส่วนมากจะเป็นโบ้ครับแปลงนี้
ครับ
<laughs> โบ้เยอะครับ
ครับมันจะเป็นโบ้เยอะลักษณะของโบ้ก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมถ้ามันได้
ประมาณ6 ลูก
ธาตุอาหารเต็มที่
ครับ
นะครับ
ประมาณ6ลูกโลครับ6 ลูก
6 ลูกโล
7ลูกโลครับประมาณนี้
6ลูกโลครับท่านผู้ชมประเมินเอานะครับว่าโลละกี่บาทตอนนี้โลละกี่บาทพี่
ตอนนี้20กว่าบาทครับ
20 กว่าบาท
<laughs> ครับตัวโบ้ครับ
20 กว่าบาทครับท่านผู้ชม ประมาณกี่ตันนะพี่นะ4 ตันต่อไร่ใช่ไหม5 4 20ที่วิเศษว่า
น่าจะประมาณนะผมกะไว้ต่ำๆไว้ก่อนนะครับ <laughs> มันเลยอยู่แล้วครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับวันนี้นะครับผมพระเยศรีพาล้อสวนปฏิญญากุศโลทีมงานนักวิชาการของบริษัทยูนิไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลของเราวันนี้ก็จะนำท่านผู้ชมมามุดมุ้งบายนมอีกแล้วครับท่านวันนี้ก็เราก็อยู่ในมุ้งแล้วทีมงานของเกษตรมือทองของเราแนะนำมาเพื่อจะพบกับสวนพุทราสวยๆแบบนี้ให้พี่แนะนำตัวสักนิดหนึ่งชื่อเสียงเรียงนามเป็นอย่างไรบ้างทำไมต้องมาปลูกพุทรานะครับเชิญคุณพี่ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
<laughs>
ผมวิเศษนะครับเป็นเจ้าของสวนแปลงพุทรานมไร่ไทเฮานะครับอยู่ที่อำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็คือผมก็ทำมาสัก กี่ปีแล้วเนาะหลายปีแล้วเนาะเป็น10ปีแล้วแต่ว่าแปลงเนี้ยเพิ่งหันมาทำนะครับทำไปสักพักหนึ่งแล้วก็เจอประสบปัญหานั่นแหละครับประสบปัญหาเรื่องโรคเนาะตอนนั้นก็คือตอนลูกมันยังเล็กอยู่
ใช่
ลูกมันยังเล็กอยู่แล้วก็ประสบปัญหาผลร่วง
ครับ
เกิดโรคเกิดอะไรก็เลย เสาะหาข้อมูลก็เลยไปเจอทีมงานของเกษตรมือทองครับก็ติดต่อเข้าไปให้เข้ามาช่วยดูแลครับก็คือเราวิเคราะห์ไม่ออกว่าอะไรมันเป็นอะไรนะครับเรารู้แต่ว่าผลมันร่วงอะครับ
ครับครับ ครับ พี่วิเศษที่เรามองเห็นอยู่ในพื้นที่กี่ไร่ครับพี่ที่เรามองเห็นอยู่นี่
เขาก็ ในมุ้งเหรอครับในมุ้งนี่ประมาณ5ไร่เนาะ
ครับในมุ้ง ประมาณ5 ไร่ครับท่านผู้ชม
270ต้นในมุ้งเนี่ยครับ ครับ
270 ต้น
ครับ แล้วก็แปลงนี้ปลูกทิ้งไว้แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลมัน <laughs> ปลูกเป็นพุทราป่าครับที่แรกตรงนี้เป็นพุทราป่าใช่ครับแล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนพันธุ์ปีที่แล้วเนี่ยครับ
เป็นพุทราป่าไว้ก่อน ครับ ครับ
ก่อนหน้าที่จะรู้จักทีมเกษตรมือทองหรือผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์เรานะคะใช้สินค้าท้องตลาด แล้ว
ใช่ครับ
เป็นยังไงมั่งที่ ความแตกต่าง
ก็ มันเป็นบางช่วงนะครับบางตัวก็หายมั่งบางทีก็ไม่หายนะครับเนาะแล้วก็เรื่องสีสันแล้วก็ผิวครับสีผิวก็แตกต่างชัดเจนอยู่ครับ
ครับ
สีผิวเนี่ยตั้งแต่ใช้ของเกษตรมือทองนะครับสีผิวก็จะ ก็จะไม่ค่อยมีลายไม่ค่อยมีอะไรผิวสวยครับน่าจะเป็นซีวิวใช่ไหม
ครับ
ซีวิวไหนตัวไหนเอ่ย
<laughs> ตัวที่มันทำให้มันเขียวไหมครับ
เอาไหนไหนให้
น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า
ครับ
ผมไม่แน่ใจแต่ว่าคิดจะเป็นซีวิวเพราะว่าที่ผมต้องการก็คือผิวที่มันอยู่คงทนเวลาเราเก็บผลผลิตแล้วเนี่ย ขอให้ไปตลาดแล้วมันอยู่ได้นานสุดไม่ช้ำไม่เสียหายไม่ผิวไม่ลายอย่างเงี้ยครับให้รักษาความสวยของมันได้นานสุดเนาะครับทางเกษตรมือทองก็ได้นำตัวนี้มาให้เนาะ
ครับ ครับ
พอเราออกสู่ตลาดแล้วก็อยู่ได้นานนะครับ
ครับ
หลายวันครับทน
การมองตลาดเนี่ยนะ ทำไมพี่วิเศษคิดใหญ่ในเรื่องของพื้นที่ในปลูกตั้ง5 ไร่ พี่มองเห็นโอกาสแบบไหนพี่
ครับ ถ้าทำน้อยมันก็เนาะ <laughs> ก็คือเราก็คือเป็นขายส่งด้วยครับถ้าเกิด
ให้การใหญ่ดีที่สุด
อ๋อเป็นขายส่งด้วย
ว่าทำน้อยมันก็จะ
เป็นลงด้วย
ใช้เป็นลงด้วยแล้วก็ขายส่งด้วยถ้าเกิดทำน้อยมัน
เป็นลงด้วย
ก็เสียเวลาเนาะเราก็ต้องทำเยอะหน่อยมันจะได้ขยันหน่อยแล้วก็ <coughs> คุ้มค่าครับคุ้มค่า
ครับ
ครับ
หลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทยูนิไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลของเราเนี่ยลักษณะของพุทราเนี่ยเวลาลูกออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่ความประทับใจในเรื่องของผล
ตัวนี้เหรอครับ
เนี่ย
ตัวนี้ก็คือ
ที่มันย้อยยำหยางลงมาแบบนี้นะ
<laughs> ครับ ก็คือตั้งแต่วันแรกที่ใช้นะครับมันก็คือหยุดการร่วงอะครับเห็นชัดเจนก็คือหยุดการร่วงก็คือตอนมาที่แรกก็คือผลมันร่วงนะครับเนาะ
หยุดการร่วง ใช่
ผลมันร่วงก็คือหยุดร่วง
และผลยังไม่เห็นเด่นชัดขนาดนี้นะคะ
ใช่
ใช่
มาครั้งแรก
แล้วก็สีผิวอะครับสีผิวนี่ชัดเจนเลยครับสีผิวแล้วก็หยุดร่วง สีสวยนี่แหละเนาะชัดเจนเนาะ
ค่ะ เขียวสวยเขียวเป็นหยกเลยนะ
ใช่ ตอนนั้นเหมือนเขามาแนะนำว่ามันขาด แคลเซียมใช่ไหมวันแรกใช่วันแรกเลยแคลเซียมโบรอน
แคลเซียมโบรอนใช่ค่ะ
แคลอะไรนี่แหละจำไม่ได้ <laughs> ใช่ใช่
ยูแคลมิกครับพี่ จะเป็นยูแคลมิก <laughs>
<laughs> มันหลายตัวครับมันจำไม่ได้ครับรู้
ใช
ครับ
แต่ว่าฉีดแล้วก็ได้ผลอยู่ครับ
่
ฉีดได้ผลแล้วก็ขั้วเหนียวและติดแน่น
ครับ
ผลไม่
ไม่
ครับ
แตก
ลดการหลุดร่วงของช่อดอกนะครับตัว
การลูกร่วง
ใช่ใช่
นี้ก็จะสมบูรณ์
ใช่
ทำให้ดอกสมบูรณ์เพศไปในตัวด้วย
แล้วก็เขาแนะนำให้ล้างแปรงก่อนพี่ยาวให้แนะนำให้ล้างแปรงก่อนเอามุ้งขึ้น
อือหือ ค่ะ
ตอนนั้นจัดตัวไหนมา
ปัญหาของเรามันมีอะไรตอนนั้นนะ
ลายแดงหรือเปล่าลายแดงตอนนั้นแล้วก็แมงวีขาว
ไรแดง แมงหวี่ขาว
ครับ
ค่ะตัวล้างแปรงของเราที่เราแนะนำพี่วิเศษใช้ก่อนกางมุ้งมีตัวไหนบ้างคะ
ครับ ตอนนั้นพี่ยาวแนะนำอวอร์ดแล้วก็ไอมิด้าเนาะแล้วก็ อะไรไพริดาเบน
อืม
ใช่ไหม3 ตัวใช่ไหมแล้วก็ที่เหลือก็เป็นฮอร์โมน
ใช่ค่ะ ใช่ ฮอร์โมนชุดบำรุงทางใบ
อืม ใช่
ฉีด ต้องพ่นก่อนที่จะเอามุ้งขึ้นลูกมันใหญ่ประมาณสักนิ้วมือนี่ผมก็
นิ้วก้อย
เริ่มนิ้วก้อยผมก็จะล้างแล้วก็เอาขึ้นเลย
ล้างแล้วก็เริ่มขึ้นมุ้งเลย
ครับ
สภาพอากาศนี่สภาพแวดล้อมนี่มีส่วนไหมพี่ในการจัดการแปลงของเราตอนนี้
ถ้าอากาศเปลี่ยนก็แป้งเหรอ
ล้างแป้ง
ใช่พวกลาแป้ง
เพลี้ยแป้งถ้าเกิดอากาศเย็นเนี่ยเพลี้ยแป้ง
ใช่
จะมาเยี่ยมแน่นอน
ครับ
ครับแต่มันก็
ใช่ใช่
และ
ดีตรงอากาศเย็นยิ่งเย็นยิ่งหวานนะครับ ถ้าเกิดมันออกหน้าฤดูอื่นอย่างฤดูฝนเนี่ยครับน้ำมันเยอะเนาะรสชาติมันก็จะไม่ได้นะครับหน้าหนาวเนี่ย น้ำเราก็ควบคุมน้ำได้ว่าเราจะให้เยอะให้น้อยเนาะให้รสชาติมันดีอะครับหน้าหนาวเนี่ยยิ่งหนาวยิ่งหวานนะครับ
อ่า ทำให้รสชาติดี
หน้าหนาวนี่แหละครับรสชาติดีสุดแล้วครับ <chuckles>
ทีนี้เรามาพูดเรื่องทางดิน
ครับ
ค่ะสูตรไหนคะที่พี่วิเศษ
อืม
ให้ปุ๋ยทางดินที่ใช้ของ
หลักๆแล้วครับน่าจะเป็นสูตร18เนาะ
เราใช่ค่ะ
นะ
สูตร18เนี่ยครับใช้ล่าสุดก็ 18เนี่ยครับ
ก็สูตร 18ตัวนี้ใช่ไหมครับ
น่าจะ ตัวนี้ครับตัวนี้แหละครับ
ครับ
ใช้ปริมาณเยอะไหมต่อต้น
ต่อต้นผมกะเอาเลยนะครับเนาะ 6กรัมอะครับ6กรัมผมอะผมกะเอาไม่รู้ว่ามันกี่ขีดเนาะครับเนาะ <chuckles> เออ
ค่ะ แต่กำไม่ใหญ่ค่ะเพราะว่าเราปุ๋ยของเรา
ใส่เรื่อยๆเอา
ใช่
ลดต้นทุน
ใช่
ครับ
ลดต้นทุนใช้น้อยมาก
ครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงกำลังเร่งสร้างเนื้อของพุทรา
ครับ
สร้างสร้างจาวมันเนาะเขาเอิ้นสร้างเนื้อสร้างหยังเนี่ยต้องใช้สูตรเนี้ย
อืม
ค่ะ
ดินดีรากเดินผลผลิตเกินคาดถ้าดินมีการขยายช่องว่างในดินเนาะนะครับระบบรากมันหากินได้ใน
อืม
ผลพุทราก็ไม่หลุดร่วงผลพุทราก็ใหญ่ก็โตนะครับ
ใช่ใช่
อืม
ตามความต้องการของเราในแต่ละพื้นที่ซึ่งปุ๋ยของเราตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับ
ใช่
ใช้น้อยๆแต่ได้ผลผลิตเยอะๆ ใครแต่ไม่เอานะครับ
ใช่
เนาะ
ใช่
อืมครับครับ
ตัวนี้เนาะ
ส่วนทางใบ
ครับ ครับ
หรือทางลูกทางหมากทางผล ที่ทุกอย่างนะอะพี่พิเศษใช้ชุดไหนมั่งตัวไหนมั่ง
อืม ครับครับ ก็คือเนี่ยครับที่เอามาตรงเนี้ยครับก็คือฉีดไป หลายรอบแล้วครับตัวนี้ก็ล่าสุดก็ใช้ตัวเนี้ยครับ
ค่ะกี่วันฉีดทีหนึ่ง
อ่า ของผมว่า10วันครับ7 ถึง 10วันครับ
7 ถึง 10 วัน
7 ถึง 10 วัน
ครับ
ปริมาณการใช้เห็นว่าประหยัดมาก
7ถึง 10วัน ใช่ใช่ครับ
ปกติทีมเกษตรมือทองเขาจะเข้ามาดูแลถึงสวนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วช่วงไหนถ้าเกิดมีปัญหาแล้ว เกษตรมือทองเขาไม่ได้มาดูแลเนี่ย พี่พิเศษใช้ตัวไหนช่วย
เออก็จะมีแอปนะครับเนาะ
ค่ะ
อะไรมุมหมออะไรนี่แหละ
แอปมุมหมอพืช
<laughs> แอปมุมหมอพืชใช่ใช่
<laughs> ค่ะ
ครับ ตัวนั้นมันจะมีให้เราดูครบหมดเลยว่าเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ต่อน้ำเท่าไหร่แล้วก็ใช้ได้กี่ไร่
คำนวณไร่ให้เราเรียบร้อย
คำนวณให้ ใช่ครับละเอียดครับละเอียดตรงนั้นครับเราก็เป็นหมอเองเลยครับตัวนั้นครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นหมอเองเนาะ
ครับครับ
แอปมุมหมอพืชเนี่ยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกเกษตรกรนะคะขอให้ทุกคนมีมือถือมีเน็ต มีเน็ตแล้วมีมือถือเนี่ยคุณเราก็สามารถเป็นหมอพืชได้เองได้
ใช่
ค่ะวินิจฉัยโรคเองได้ค่ะ
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
เดี๋ยวให้พี่พิเศษพาเราช
ใช่
มสวนก่อน
ครับ
ครับครับ
อลังการงานสร้างมาก
ครับ
แบบดก ไปเดินชมสวนดีกว่าเรา
ครับ
ไปตามมาค่ะเพื่อนๆ
แต่ ที่อันผมว่ามันห่างเนาะตอนนั้นเนาะพี่เนาะ
ใช่บอกว่าสงสัย
ตอนนี้กลายเป็นหลาย หน่วยมันใหญ่
เพิ่นบอกว่าสงสัยสิผมเตะได้ปลูกตั้งแต่จัมโบ้ว่าท่าน
<chuckles> ตอนนั้นมันหายไปครึ่งหนึ่งบ่ได้บางท่านน่ะตอนนั้นนะ
แล้วจากนั้นเขายังเป็นดอกก็ยังเป็นเล็กๆอยู่มันมองไม่เห็นความชัดเจนไงพอตอนนี้เป็นไงโอ้โหว้าวเลยล่ะ
เออ ก็เยอะอยู่
ในเรื่องของผลผลิตที่เรามองเห็นสวยๆอยู่อย่างนี้นะปุ๊บเนี่ย การเก็บเราเก็บกี่เปอร์เซ็นต์พี่
นี่กะเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอผมดูที่ขวดนะที่หัวครับที่ขั้วเนาะที่ขั้ว
ลักษณะของผล ครับ
อย่างแบบนี้ก็ได้แล้วครับเกือบได้แล้วแต่ว่าถ้า
80-90% ไหมพี่
ใช่ครับเราไม่เอาสุกไม่เอา100นะครับถ้า100ไปถึงตลาดมันก็แดงก่อนนะครับเอาสัก
อ๋อ
80% ไปอันนี้เป็นค่าปุ๋ยนะครับ <laughs> ปุ๋ย
ค่าปุ๋ย ครับธาตุอาหารของเราธาตุอาหารหลักที่เราพ่นเข้าไป
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าจะเพิ่ม100 ไร่ใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
จะปลูกเพิ่ม100
ก็คือมันต้นเล็กอยู่ครับเราก็มีโครงการปลูกขยายไปอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มนะครับเนาะยังต้นเล็กอยู่ครับ
ไร่เพราะว่า เพิ่งเริ่มเพราะว่ามีการปลูกตอพุทราป่าทิ้งไว้แล้วที่ว่าแต่ถ้า
ครับ ครับ
มีมือทีมเกษตรมือทองมาดูแลขนาดนี้
ครับ
มั่นใจในผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับมั่นใจครับ
ต้องขยายเพิ่ม
<laughs> ครับ กิ่งหักว่ะ <laughs>
หักไหม
มันเป็นโบบ่ซุหน่วยมันบ่เกี่ยมกับอันนั้นนะ
บ้างเนี่ยมันเป็นความรู้ของหลายๆท่านนะคะหลายคน
ผมว่า ผมดูขวนมันครับดูขั้วมันครับขั้ว
ค่ะ ดูขั้ว
อย่างเงี้ยครับผมเก็บไปหรือเปล่า
ชิมทุกคนนั่นแหละ
ให้พี่เยาชิมหน่อย
แต่ต้องให้พี่วิเศษเป็นคนเด็ดให้
ว่าเป็นยังไง ครับ
เพื่อนๆมา
<laughs> กินหน้าอร่อยอร่อยมากเลยนะครับในเรื่องของรสชาติเป็นยังไงบ้างพี่เยา
หวานกรอบ ฉ่ำน้ำแบบไม่ได้ฉ่ำน้ำแบบไม่หวาน ฉ่ำน้ำแบบหวานหอม
มีกี่รส
ได้กลิ่นเป็นเหมือนนมสดอ่ะ
ในเรื่องของพุทรานมสดเนาะก็เสมอกันไปทั้งหมดเลยในเรื่องของ
ทั้งแปลงครับเหมือนกันแบบนี้หมดทุกต้นครับ
ผลผลิตที่ออกมา เหมือนกันทั้งหมดเลย
ครับ
ครับ
ทั้งหมดได้กี่ตันแล้วนะคะ
เพิ่งขายไป4 ตันแล้วครับ4 ตันกว่าแล้วครับเพิ่งเก็บมา2 อาทิตย์หรือเปล่าครับ
สอง
2 อาทิตย์
อาทิตย์แล้วได้4 ตัน
ผลผลิตเนี่ยประมาณการเนี่ยอยู่ในสวนนี้นี่จะอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ที่เรามองเห็นอยู่นี้
ก็คือเอาขั้นต่ำไว้เนาะครับขั้นต่ำมันก็น่าจะเลย20อยู่แล้วครับคือแปลงนี้มันจะ270แต่ผมตีไปแค่200ต้นเพราะว่าต้นเล็กมันมีผสมมาอยู่
กะว่าจะได้กี่ตันปกติ ขั้นต่ำ
ใช่
จะกะสักประมาณสัก20 ตันนะครับ
20 ตัน 5 4 20
20 นี่ดูแล้วน่าจะถึงแน่นอนนะครับเลยครับเลย20ขั้นต่ำไว้
ครับ เพราะว่าที่เรามองเห็นนี่ก็เป็นพุทราปีที่2นะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งมาทำแต่ตอมันใหญ่แล้วเพราะปลูกทิ้งไว้นานครับ
เพิ่งมาทำปีที่ 2 ใช่
สำหรับเพื่อนๆชาวเกษตรกรนะครับ
ครับ
กลุ่มพุทรา
กลุ่มพุทราเนี่ยครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาและบางทีถ้าเราวิเคราะห์ไม่ออกนะครับเนาะคือทีมเกษตรมือทองนี่ไม่มีพลาดครับเขามาดูแป๊บเดียวเขารู้เลยว่าอะไรแล้วก็จัด ตัวยาได้ตรงจุดเนาะแก้ปัญหาตรงนี้ได้แน่นอนเนาะครับคือไปดูถึงแปลงนั่นแหละมันก็เลยเนาะ
ความประทับใจ
ใช่
ที่เราประทับ
เรามา
ครับ
ใจกับทีมงานเรา
ดูแลกันทุกๆ2 อาทิตย์ก็
ค่ะ
มาเรื่อยๆมาติดตามผลอย่างเงี้ยมันจะไม่พลาดเนาะครับครับ
มาบ่อยๆพี่ห้ามรำคาญนะพี่
ครับ <laughs> โอ้ยินดีครับมาบ่อยก็ดีครับเผื่อมันเป็นอะไรขึ้นมามันจะได้ดู
<laughs> ใช่ นะครับ
Facebook ไร่ไทเฮายิ่งเจริญฟาร์มนะครับ
ยิ่งเจริญฟาร์ม
ติดตามได้ครับเบอร์ 0896233891 ครับ
ครับ
ครับ